เห็นแบบไหนได้แบบนั้นห้อง One Bedroom Corner ที่แมสซารีน รัชโยธิน ฟังก์ชันใหม่ให้มาครบๆ จนอยากจะชวนเข้ามาดูวันนี้เลยค่ะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือ ห้องโปร่งมาก เพราะห้องนี้เขาหน้ากว้างถึง เจ็ด เมตร เพดานสูงถึง สาม เมตร อยู่แล้วโล่งจริง เหมือนอยู่โรงแรมหรูเลย แอร์ก็แบบฝังฝ้า เนี้ยบเหมือนอยู่โรงแรมระดับ ห้า ดาว ทั้งห้องนั่งเล่นและห้องนอน มีหน้าต่างบานใหญ่แบบ full height เปิดรับวิวได้เต็มตา ทั้งแสง ทั้งลม บรรยากาศดีสุดๆ layout ห้องแบ่งฟังก์ชันเป็นสัดส่วน ครัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะทำอาหารเสร็จหมุนตัวมาดินเนอร์ที่โต๊ะทานข้าวได้เลย สำหรับคนที่มีของส่วนตัวเยอะก็ไม่ต้องห่วง เพราะด้านนี้เขามีพื้นที่สำหรับเก็บของ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะรีดผ้า เครื่องดูดฝุ่น กระเป๋าเดินทาง ก็มีที่อยู่เป็นของตัวเอง ห้องนั่งเล่นยาวมาก จัดมุมโซฟา มุมโต๊ะทำงาน ก็ยังเหลือพื้นที่เดินเล่นสบายๆ แบ่งพื้นที่ใส่โต๊ะทำงานริมหน้าต่าง เปลี่ยนวันทำงานให้เป็นวันชิลๆ productive สุดๆ ห้องนอนก็กว้าง มีมุมแต่งหน้า walk-in closet ครบ แต่งตัวเสร็จจะงีบต่ออีกสักหน่อยก็ยังได้ <sighs> แล้วที่เห็นทั้งหมดนี้ได้ครบๆไปเลย ทั้งนี่ นี่ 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 และนี่ อันนี้ก็ให้นะคะ คือเห็นอย่างไรได้อย่างนั้นไม่ต้องเสียเวลาแต่งให้เหนื่อยเลย ส่วนกลางแบบนี้ก็ได้นะ ล็อบบี้ Meeting Room Skyscraper Deck Swimming Pool Sky Lounge Party Room Sky Fitness ได้อยู่ติดรถไฟฟ้า ได้อยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธิน ได้ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงแค่ สอง สถานี ได้ ได้ ได้แบบนี้ ต้องรีบนัดชมห้องจริง ที่โครงการแมสซารีน รัชโยธินแล้วค่ะ